สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนนะคะ กับรายการ Good Story ของดีมีเรื่องเล่า
Good Story
ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ที่วัดอังคารเฮ้
เฮ้ย
วัดจันทร์เฮ้ถูกแล้วนะคะ
วัดจันทร์เอ๊ะ ถูกแล้วนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดจันทร์นะคะ นี่เลยนะคะ หลักกิโลนี้ที่สำคัญวันนี้ เรามาตามหาขนมที่หายากที่สุดในจังหวัด
ใช่แล้วครับใช่แล้วใช่แล้ว
พระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะ กับขนมกงนั่นเองพี่ชีพร้อมกินยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ก่อนจะไปกินขอไปไหว้พระก่อนก็แล้วกันไปเลยพวกเราเย้
แค่ของดีแต่คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกชิ้น
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพระอาจารย์นะคะ ท่านเจ้าอาวาสนะคะที่วัดจันทร์นะคะ
มาวัดจันทร์นี่ก็อย่างแรกเลยก็ต้องเข้าไปหาหลวงพ่อขาวในอุโบสถเนาะ
ครับ
หลวงพ่อขาวนี่เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่วัดอายุ สองร้อยเจ็ด ปี ช่วงตอนปลายอยุธยา สองพันสามร้อยหกสิบ ที่สร้างวัด
อ๋ออืม
เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านของชุมชน เป็นที่ได้มาพึ่งพาอาศัยในความ เรียกว่าในยามที่มีปัญหามีความทุกข์ เอ่อ โยมก็จะมากราบมาไหว้มาขอพรกันแนวแนว
ส่วนใหญ่ญาติโยมที่มาในวัดเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะมาขอพรอะไรกัน
อ่า
เอ่อส่วนใหญ่เลยก็คือหน้าที่การงาน
คะ
อ๋อ
ส่วนที่สองก็คือ เอ่อ ของหาย
ของหายได้คืนแบบนี้เหรอคะพระอาจารย์
ถูกต้อง ของหายได้คืน เรื่องที่สามก็คือ เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ สุขภาพ มาอธิษฐานกับท่านเสร็จแล้วก็จะมีขนมโบราณชนิดหนึ่งก็คือขนมปลากิมไข่เต่า แก้บนถวายหลวงพ่อ
อืม มีมาเข้าหูบ้างไหมครับว่าไปกราบแล้วโอ้โฮฉันแบบโชคดีมากอะไรอย่างเงี้ย
คือเรื่องโชคลาภนี่เป็นเรื่องของเฉพาะตนเนาะ
อา ครับ
ใครทำไว้คนนั้นก็ได้อะ
อืม
เราเชื่ออย่างนั้นเนาะ
ครับ
เออ มันเป็น เป็นพื้นฐานของ ของคน คนเราอะ ถ้าทำไว้แล้วได้ แต่ถ้าไม่มีบุญเก่า
อืม
บุญใหม่ไม่มี ไม่ผสมกัน ไม่รวมกันเองก็ยาก เอ่อ เราชาวพุทธก็ควรยึดถือหลักในเรื่องของ เอ่อ การลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ อันนั้นจะได้มรรคได้ผลมากกว่า
พี่ชีต้องปฏิบัติก่อนด้วยถึงจะได้โชคลาภนะคะแบบนี้
รู้สึกรู้สึกรู้รสพระธรรม
<laughs> นอกจากที่มาไหว้หลวงพ่อขาวแล้ว เห็นพระอาจารย์ท่านเองก็มีในส่วนของการช่วยพัฒนาในของชุมชนด้วยใช่ไหมคะ
ก็ในวัดเรานี่มีการตั้งกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านนี่ตั้งมาจริงๆแล้ว <coughs> ดั้งเดิมเลยก็ สามสิบ กว่าปี ในปีที่เปิดกลุ่ม อ่า กลุ่มแม่บ้านหรือกลุ่มเกษตรกรครั้งแรกเลย จำความได้เลยคืออยู่ปหก ตอนอาตมาอยู่ปหก
ค่ะ
มานั่งตีกลองตีฉาบเปิดทำพิธีเปิดเขาที่วัดจันทร์นี่แหละ
อืม
ค่ะ
เวลาล่วงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนมาถึงปัจจุบันก็กลายมาเป็นกลุ่มแม่บ้านขนมกงวัดจันทร์นี่แหละ กลุ่มแม่บ้านวัดจันทร์
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ ในสถานที่ตรงนี้ก็ให้ในเรื่องของสถานที่ ในการที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของอาคารสถานที่ในการที่จะประกอบการหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ส่วนที่สองก็คือเราก็สนับสนุนในเรื่องของเช่น สิ่งของในเรื่องของการตลาดบางทีก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เราซื้อไปแล้วก็ไปแจกจ่ายคนติดใจก็มาหาซื้อกันต่ออย่างนี้ก็เป็นการ
ค่ะ
อืม
ช่วยโปรโมทช่วยเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านออกไปด้วย
ค่ะ แล้วทำไมถึงเลือกที่เป็นขนมกงคะ
ขนมกงเนี่ยจริงๆก็กลุ่มแม่บ้านนี้ทำมาหลายผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แต่ว่าที่ลงตัวที่สุดณขณะนี้ตอนนี้คือขนมกง ขนมกงนี้ก็มีการพัฒนาต่อยอดมาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีนะ
ค่ะ
นอกจากการที่ว่าเราจะ รักษาสูตรดั้งเดิมแล้วก็มาพัฒนาต่อยอด ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เช่นรูปลักษณ์การแพ็กเกจอะไรพวกนี้เราก็พยายามแล้วก็พัฒนาในเรื่องของคุณภาพตัวผลิตภัณฑ์เองก็คือรสชาติให้มันคงที่มากที่สุดกว่าจะได้ส่วนผสมหรือ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรวัตถุดิบที่เราจะนำมาปั้นต้องผ่านกระบวนการ คั่วคัดแยกบด มากวนแล้วถึงจะมาปั้นปั้นเสร็จแล้วก็ยังใช้ไม่ได้อีกใช่ไหมก็ต้องรอเวลากระบวนการที่จะไปทอดดังนั้นมันต้องใช้เวลาแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
ความแม่น ในเรื่องของส่วนผสมแม่นในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของเวลา อันนี้เป็นส่วนปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขนมกง มีรสชาติดี
อยากจะฝากพระอาจารย์เชิญชวนเผื่อว่าใครได้ดูคลิปนี้อยู่อะค่ะ อยากจะเชิญชวนมาไหว้พระที่นี่อย่างไรบ้างคะ
ก็เจริญพรเนาะสำหรับญาติโยมศิษยาสานุศิษย์นะทั่วประเทศที่ได้ดูในคลิปนี้ก็เจริญพรที่ผ่านมาอยุธยานะเมืองเก่าของเราแต่ก่อนก็วัดจันทร์ก็เป็นอีกวัดหนึ่งเนาะอายุสองร้อยเจ็ดปีมีหลวงพ่อขาวในอุโบสถซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคู่ชาวตำบลบางพระครูเรานี่แหละเป็นที่ตั้งโดยศรัทธาแล้วก็องค์ท่านก็งดงามด้วยแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะแล้วส่วนที่สองก็คือมีกลุ่มแม่บ้านที่มีความเข้มแข็ง สามารถที่จะทำขนมกงของเราให้ได้ให้ได้โล่ให้ได้เกียรติบัตรในระดับที่ระดับภาคเนาะซึ่งซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่มีคุณค่าดังนั้นก็มาช่วยกันสืบสานมาต่อยอดรักษาของที่หายากเนาะของโบราณขนมกงวัดจันทร์แห่งนี้ก็จะได้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้
ครับ
โยมผู้สูงอายุเนาะหรือว่าโยมที่มาช่วยกันทำในกลุ่มแม่บ้านนี่แหละหนึ่งได้มีรายได้สองได้ออกกำลังได้พบปะผู้คนได้ทำหน้าที่ช่วยกันสืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไปให้ยั่งยืนครับ
ค่ะ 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 ก็ถือเรียกว่าได้ว่านอกจากมาไหว้พระแล้วเราก็ยังจะมีโอกาสได้มาช่วยอุดหนุนพ่อๆแม่ๆที่ผู้สูงอายุได้ทำได้มีโอกาสได้ทำอาชีพแล้วก็เป็นขนมที่หาทานยากแล้วก็อยากให้ใครแบบใครผ่านไปผ่านมาเนาะ
ครับ
อยากให้เชิญชวนมาที่วัดวัดจันทร์แล้วก็อย่าลืมมาแวะซื้อขนมกงกลับบ้านกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอตัวลาพระอาจารย์ท่านนะคะไปไหว้พระกันต่อนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการครับ
เจริญพร
มากกว่าแค่ของดีแต่คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกชิ้นงาน ความรักความใส่ใจมอบให้กันสร้างสวรรค์โลกนี้ให้สวยงาม ทุกชิ้นมีเรื่องเล่าทุกงานในหัวใจ
เน่ขออะไรคะคุณพี่
ฉันไม่หวังอะไรมากเลยจ้ะ
หวังอะไรจ๊ะ
ฉันหวังแค่หกตัวแค่นั้นแหละ
ไม่ได้หวังอะไรหรอกหนูอยากกินเท่านั้นแหละดูหุ่นหนูด้วยไป
พูดถึงเรื่องกินแล้วเนี่ยนะมันมันรู้สึกว่าตอนนี้มันอยากกินแล้วแหละเออ
กินอะไรแต่ได้ข่าวว่าเขามีขนมที่มาวัดนี้เราต้องกินนะแล้วหากินยากมาก
อ่าที่มันเป็นวงๆใช่ไหมเราไปดูกันเราไปดูกันเราไปดูกัน
มากกว่าแค่ของดีแต่คือเรื่อง
อย่ามองตรงนั้นจะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่หิวแล้วจ้า
แวะกินขนมกงก่อนค่ะ
กินอะไรถึงได้งามแสนงามงามเลิศงามเลิศจริงๆเฮ้ย
กินอะไรที่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่เราก็ต้องมาถามคุณแม่เขา
เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยถึงแล้วถึงถึงแล้วถึงแล้ว
เพราะว่าขนมที่เหมียวอยากกินคือตรงนี้
สวัสดีครับคุณแม่ครับอันนี้สายย่อนะครับผมต้องบอกว่าว้าวว้าวว้าวมากเลยครับขนมกงที่แบบว่าขึ้นชื่อที่รู้ว่ากงนี่แอบไปเห็นป้ายว่าขนมกง
ค่ะ ใช่แล้วก็ได้ยินมาว่าขนมที่เนี่ยเขาหากินยากก็เลยตั้งใจจะมาวันนี้ว่าจะมากินขนมนี่แหละคุณแม่คะขนมกงที่นี่เนี่ยเขาทำกันมากี่ปีแล้วคะ
อ่า
ถ้ากลุ่มของเราทำมาประมาณ ห้า ปี แต่ว่าที่นี่อำเภอนครหลวง ตำบลบางพระครูนะคะ ขนมกงเรามีมานานแล้ว คือมากกว่า ห้าสิบ ปี
อื
มากกว่า ร้อยปีแหละ
ม
แต่ว่าเราจะทำเป็นขนมกินเล่นขาย แล้วที่สำคัญคือเป็นขนมขันหมาก
อุ๊ย
เพราะฉะนั้น
อืม อุ๊ยขนม
สนใจติดต่อได้นะคะ
ขนมขันหมากฉันก่อนฉันฉันฉันกราบขอมาแล้ว <laughs> ฉันต้องได้ก่อนขนมขันหมากถ้าอันใหญ่สุดนี้ขนาดไหนครับคุณป้า
คือสมัยก่อนก็อันใหญ่เกือบเท่าถาดเนาะเป็นจานอาจจะเป็นจานขนาดจาน
อืม
แล้วก็ลดลงมาอาจจะเหลือ สิบ เซน ยี่สิบ เซน แต่ไซส์นี้เป็นไซส์ที่เราปรับปรุงให้มันเหมาะกับการกิน
ค่ะ
กินง่ายขึ้น
อื
หยิบง่าย
ม
ชิ้นเล็กๆ เหมาะสมกับการกิน แต่ถ้าขันหมากเนี่ย เขาจะสั่งเรามาว่าเอาไซส์ไหน เราทำตามไซส์เลยที่เขาต้องการ
ครับ ใช่
แต่อันนี้คือเราขายหน้าร้าน
ค่ะ
จากการรวมกลุ่มกันมา ก็คือขายตามเทศกาลเนาะ ขายตามวัด ตามที่มีเขาจัดงานอารยธรรม
อ่า
ต่างๆ งานมรดกโลก
งานวัดอะไรนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะหยิ่งนิดนึงไม่ไม่มีการออกร้านที่ฉันต้องไปจองร้านแข่งกับใคร
ยังไงคะ
อ่า
ไม่ทำ
ถ้าอยากจะทำก็จะต้องมาหาคุณแม่เท่านั้น
รอ รอให้ติดต่อมา ใช่ ต้องติดต่อมาว่าพร้อมจะไปขายไหมคะ
อืม
ค่ะ
งานจะมีวันนั้นถึงวันนี้เวลาเท่าไหร่ ก็จะบอกมา เราก็จะรับเป็นงานๆ ถามว่า ไม่ได้รับงาน เอาเงินอย่างเดียวนะคะ บางทีเราก็ไปออกโรงทานให้เขา เป็นโรงทานที่งานทอดกฐิน งานผ้าป่า หรือว่างานอะไรที่เขาจัดที่เขาอยากจะเลี้ยงขนมคนอะไรเงี้ย
อาครับ
เราก็จะไปช่วยเขา
ครับ
อย่างเช่นงานที่วัดนี้เป็นต้น
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นงานผ้าป่าเนี่ยเราก็จะช่วยกัน
ต้องบอกงี้นะว่าติดใจเรื่องของไซซ์
ค่ะ
เพราะว่าเห็นบอกว่าไซซ์ใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่า เอ่อ ความมงคลที่มากล้น อะ ฉันคิดเองนะ
อืม แต่ว่าคุณแม่เขาที่นี่เขามีวลีเด็ดเห็นบอกว่าถ้าวันไหนก็ตามมีผู้ใหญ่ในบ้านใครก็ตามถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้กินขนมกงนะนั่นหมายความว่า
<chuckles> ฉัน อา
ใกล้จะมีงานแต่งแล้ว
โอ๊ ย แต่ทุก
ใกล้แล้วล่ะ
แต่
ไม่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 ดึงหน่อยเหรอ
ไม่ดึง ไม่ดึง แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแล้ว เออ เขามีแบบว่ากลุ่ม กลุ่มของคุณ คุณแม่นี่แหละนะครับออกมา
ค่ะ
เอ่อ เอา เขาเรียกว่าเอาขนมที่แบบหาทานได้ยาก หารับประทานได้ยากเนี่ยนะครับ จะได้ทานทีก็ในช่วงของเทศกาลต่าง ๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็หยิบเอาขนมนั่นแหละนะครับมา มาทำเลย
ถูกต้องแล้วถ้าถ้าใครคิดไม่ออกว่าขนมมงคลที่เราจะเอาไปร่วมในงานเนี้ย
อา อืม
ติดต่อคุณแม่มาได้แต่ที่สำคัญตอนนี้เหมียวก็อยากรู้แล้วค่ะว่าจริงๆแล้วส่วนผสมก่อนที่จะมาเป็นขนมเนี้ยมีอะไรบ้างคะคุณแม่และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ๆนะคะจากกลุ่มเกษตรนะคะกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์พัฒนานะคะอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะวันนี้อยู่กับคุณแม่อะไรคะ
แม่น้อยป้าน้อยจ้ะ
ป้าน้อยจ้าคือวันนี้เราจะมาทำขนมกง
อ่า
ใช่ครับ
คุณแม่เอาจริงๆแล้วมันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
อ๋อมีถั่วเขียวเป็นถั่วซีกแล้วก็เราก็ไปคั่วแล้วมาบดแล้วก็ข้าวตอกแล้วก็ไปบดแล้วเราก็มาเคี่ยวกับน้ำตาล
ค่ะ
อ่าแล้วก็เคี่ยวพอมันเหนียวแล้วเราก็เอาถั่วกับไอ้นี่ลงไปพอมันใช้ได้เราก็เอาขึ้นมาเอามา
อืม
ค่ะ
ปั้นให้เป็นกง
คุณแม่มาลีพอจะทราบไหมครับว่าใครเขาเป็นคนคิดค้นสูตรนี้
คนเก่าๆเขาทำกันมา แล้วเราก็ต่อเนื่องกันมา เราอยากจะให้ขนมนี่มันเป็นของ ดั้งเดิม เราถึงได้ก่อสร้างกันมา
ตอนแต่งงานคุณแม่ใช้ไหม
ใช้ขนมกงจ้ะขนมกงเป็นหลักเลยแถวอยุธยานี่งานแต่งเนี่ยต้องมีขนมกง
อ๋อ
เป็นของอันนั้นเลยมงคลเลย
เดี๋ยวนะภาคกลางขนมกงนะฮะอยุธยาก็บอกว่าขนมกงเป็นของเขาอ่างทองก็เป็นของอ่างทองเพราะฉะนั้นขนมกงของเรานะครับเป็นสูตรของเรา
ก็เป็นสูตรของเราจ้า
อร่อยไหมครับ
เราอร่อยจ้าอร่อยมาก
บอกเขาไปสิว่าของเราอร่อยแค่ไหนจ๊ะ
ได้ อร่อยไม่เชื่อลองมาชิมดูได้
น้อยบอกแล้วนะคะว่าเมื่อกี้มีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็คลุกคลุกเขาเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ย่ามาปั้นเป็นกง
อันนี้กินยังยังกินไม่ได้นะ
ได้ได้จ้า
กินได้
อ่า
ได้จ้า
กินได้เหรอแม่
ได้สุกหมดแล้วได้ได้ได้
ได้มันสุกแล้วจ้ะ
ฉันแอบกินไปแล้วสองโลจ้ะ <laughs> อร่อยมากจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปั้นคุณแม่กันนี่เริ่มต้นแบบปั้นยาวๆก่อนใช่ไหมจ๊ะ
จ้าปั้นยาวๆก่อน แล้วเราก็เอามาวง
อุ้ย
อืม
อ่า เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงแบบนี้ได้ไหมแม่เออ
นะได้ได้
อ๋อก็เป็นกลมๆแบบนี้ก่อนเนาะ
ได้
แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะ
ก็เอามา
ว้า เอาพาดกลางแบบนี้ไปเลย
ใช่ใช่
แค่นั้นก็ใช้ได้
ก็เสร็จแล้ว
วาง
นะ
เหรอ
ไว้เสร็จแล
แค่นั้น
้ว
ไม่ต้องชุบแป้งเพิ่มอีกเหรอคะ
เดี๋ยวเราไปชุบแป้งทีหลังไง
อ๋อชุบแป้งทีหลังก็ทำแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่
นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาเหมือนพี่อาชีเลย แม่บอกว่ากลมกลมใช่ไหม <laughs> สวยเหมือนคุณป้าน้อยนะคะแบบนี้นะ
จ้านี่อ้าว่
นี พอหนูพร้อมไปงานแต่งได้ยังคะ
ถ้างานแต่งหนูอะต้องทำให้ใหญ่
อ๋อทำให้ใหญ่เหมือนคนใช่
<laughs> อืม
ใช่
ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อหนูไม่อยากคิดเลยว่าสระข้างหลังนี่จะพอหรือเปล่านะคะ
ต้อง ต้องมาวัดกันก่อนแล้วก็ลงกระทะ
อ่าเราถ้าเกิดคุณแม่มารีครับถ้าเกิดเราอยากจะทำแบบอ่าให้มันได้สไตล์ของเราเองเงี้ยออกแบบแบบให้มันกลมๆแต่ว่ากลมแบบเป็นสไตล์ของเรานี่ได้หรือเปล่าฮะ
ได้จ้ะ
อืมมันก็ยังเป็นมงคลอยู่นะเพราะยังเป็นกลมกลมๆอยู่
จ้าจ้าจะเป็นกลม
อู้ยทำไมทำสวยอย่างนี้ฮะ
ถ้าเราถ้าเราไม่รีบเราก็ไม่จับ อ้าวหนูลองทำนะ
อ่า
นี่เป็นกงเลยไหม
อ่าเป็นกรงแล้วโอ้โห
มากกว่าแค่ของดีแต่คือเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกชิ้นงานความรักความใส่ใจมอบให้กันสร้างสวรรค์โลกนี้ให้สวยงามทุกชิ้นมีเรื่องเล่าทุกงานในหัวใจคือกระที่อยู่ข้างในไม่ใช่แค่ภายนอก
ไหนของพี่เชียร์ลงไปยังอ่ะ
อ่ายังครับได้ได้
จะบอกว่าเราก็มีฝีมือเรากำลังทอดอยู่นะคะ
มือกันเดินหน้าไม่หยุดก้าว ทุกอย่างก้าวที่มีค่า
ขั้นตอนแรกก็คือเอาที่เราปั้นๆอยู่เมื่อตะกี้นี้
ยังไม่เลย
ก็เอามาชุบแป้งใช่ไหมคะคุณแม่ นี่
อ่าโอเค
นี่นะคะ ก็อันที่เราปั้นอยู่เมื่อกี้ไม่รู้อันไหนนะคะ <laughs>
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ เอาตักตักเขารอเขารอใส่อย่างโน้นอยู่ค่ะ <laughs> นี
เอ
่ เสร็จแล้วนะคะ
ก็
อ่า เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
แล้วก็ จากที่เราทอดทอดเมื่อกี้ร้อนๆ ก็ต้องเอามาพักให้มันเย็นก่อน
กระเป๋าของฉัน กับคุณแม่มาลีเธอดูซิ
ค่ะ ดูสภาพคุณแม่ปั้นกับพี่ชิปั้น
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นเอ่อเป็น original แบบดั้งเดิมดีกว่านะ
ค่ะขนม
จะเป็นเออ
ขนมกงที่ถูกต้องต้องเป็นไซส์นี้ อันนี้คือขนมง่องแง่งนะ
อ่า งองแงงนะฮะดูสิฮะดูสิฮะดูสิฮะ
นี
อืม
่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็พักพักให้เย็นแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเอาลงถุงนะคะ
อ่า ได้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป แม็กใส่แปะโลโก้ด้วย
อันนี้ต้องบอกว่าเป็น original จริงๆเนาะเพราะว่าเขาปั้นแล้วก็จะเป็นบอกวงล้ออะไรเงี้ย
ใช่ เพราะจริงๆมันมีความหมายนะ หลายๆคนบอกว่ามันเป็นขนมที่เป็นคล้ายๆทำมาจากด้วยนะ
อืม
มีความหมายดีนะคะ ที่เป็นที่เป็นแบบว่าในทางพระพุทธศาสนาเนาะแบบนี้
อ๋อ เธอแต่ฉันไปอ่านป้ายตรงนั้นเขาบอกว่าเขาทำเป็นแบบว่าเอ่อ เอ่อล้อล้อเกวียนอ่าสมัยก่อนเป็นพาหนะของคนแบบคนเมื่อก่อนแต่ก็อ่าใช่คนโบราณอ่า
อ่า ที่ใช้ที่ใช้ในสมัยก่อนใช่
มันก็จะเป็นล้อล้อ
นี่ค่ะเห็นของพร้อมเห็นของเหมียวหรือยังตึงตึงตึงเต็ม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 ตา
วงล้อ สวยเนาะเธอสวยมากเลยเธอ
เธอ นี่ค่ะ ของดิฉันค่ะ
สวยมากเวอร์มากเลย
ให้ทายเป็นรูปอะไรคะ
เออเป็นอะไรล่ะเธอ คุณแม่จิ๋มหาได้กลิ่นขนมกงจากตัวหนูไหมฮะ
มันกลิ่นแปลกๆไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะ
กลิ่นแปลกๆค่ะมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมฮะที่ที่ทอดแล้วก็ใช้ด้ามยาวๆจับอะค่ะหนูทอดเองนะคะเอาละค่ะตอนนี้ท้ายๆกันแล้วนะคะเราก็อยู่กับคุณแม่จิ๋มนะคะซึ่งคุณแม่จิ๋มนี่ก็เป็นคุณแม่จิ๋มที่เป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวัดจันทร์เขาต้องเรียกว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรอ่าวัดจันทร์พัฒนาตำบลบางพระครูค่ะอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองซึ่งกลุ่มแม่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาก็หยิบเอาขนมโบราณโบราณนะฮะมาออกสู่สายตาออกสู่ท้องทุกคนฮะด้วยความอร่อยของโบราณแท้ๆใช่ไหมครับคุณแม่จิ๋
ค่ะ กลุ่มแม่บ้าน ค่ะ
ใช่ค่ะ
มอืม
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขายังได้รับรางวัลการันตีมาโอ้โหหลายรางวัลด้วยกันนะพี่ชี้นะมี
โมโหต้องบอกว่า
คุณแม่จำรางวัลได้ไหมว่ามีรางวัลอะไรบ้างคะ
อ่ามโหฬาร
ก็กลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ ได้เป็นรางวัลของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นนะคะ แต่ว่าไฮไลท์ของเราคือการทำขนมกงที่ขึ้นชื่อนะคะ
อืม
รางวัลที่ได้รับก็จะมีเริ่มตั้งแต่เราเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลบางพระครูนะคะ ตั้งแต่เดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
โอ้
แล้วก็เข้ารับการประกวดปีแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ชนะเลิศกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับหนึ่งค่ะใช่
เหรียญทองด้วยนะฮะ อ่า
แล้วก็ปีต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังครองอันดับเดิมคือชนะ
เหรียญทองนะฮะ
ชนะเลิศเกษตรกรแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังชนะเลิศกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นของของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
โอ้ว้า โอ้โหขนลุกเลยอ่ะพี่ชี้
แล้วตบท้าย
เขามีลุกเดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่จิ๋มหามันมีลุกกว่านั้นค่ะตบท้ายนี่ลุกมากเลยค่ะลุกแบบเป็นไฟเลยค่ะเข้ากับบรรยากาศวันนี้เลยเราได้รับรางวัลอะไรนะคะ
อะไรคะ อา
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับเขตค่ะ
อืม
ว้า วนะคะก็ถือว่าเป็นจริงๆแล้วก็เป็นขนมที่ควรที่จะอนุรักษ์ไว้เนาะเพราะว่าเป็นขนมตั้งแต่โบร่ำโบราณมาเลยแล้วก็ที่นี่ที่สำคัญพี่ชี้เวลามาซื้อของนี่เขาไม่ได้ทอดทิ้งไว้นะคะเขามีสโลแกนของที่นี่อยู่ทำสดทอดใหม่หอมอร่อยนะคะกรอบหอมอร่อยแบบนี้สโลแกนนะคะจะไม่มีการทอดทิ้งไว้ทำใหม่ทุกอันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะมีขนมโบราณแล้วก็เป็นขนมมงคลที่อยากจะไปร่วมงานในพิธีมงคลต่างๆก็ติดต่อที่กลุ่มคุณแม่ได้เลยติดต่อที่หมายเลขเบอร์อะไรดีคะ
ค่ะ อ่า อืม ใช่ครับ
อันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของป้าน้อยนะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหก สามหกสามเจ็ด นะคะ แล้วก็ในเพจ กลุ่มขนมกงแม่บ้าน กลุ่มขนมกง แม่บ้านวัดจันทร์ค่ะ
อ่าติดตามในในเพจ
ค่ะ
เพจได้ค่ะ
ได้
ได้เลยนะ
กลุ่มขนมกงแม่บ้าน
วัดจันทร์
วัดจันทร์นะคะที่อำเภอนครหลวงจังหวัด
วัดจาน
ค่ะ
พระนครศรีอยุธยานะคะก็ตัวนี้สนุกสนานมากๆเลยก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะขนมขนม
อืม
สวยงาม
กงนะคะ
ทุกชิ้นมีเรื่องเล่าทุกงานมีหัวใจคือกรอบที่อยู่ข้างในไม่ใช่แค่ภายนอกเรื่องราวของคนที่เดินตามฝัน ทุกสิ่งที่สร้างสวรรค์
MCOT ESG Insight สร้างคุณค่าสู่ความยั่งยืน